ข้างในจะเป็นแบบนี้นะครับ กระปุกก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะรีวิวนะครับ ไม่รู้ว่าจะใช้ได้สักกี่วัน ก็ถือว่าเยอะอยู่มั้งครับ น่าจะใช้ได้ประมาณสักเดือนครึ่งไหม ถ้าเกิดเราใช้ประหยัดนะครับ อันนี้ผมก็จะมารีวิวให้ดูว่าใช้ครีม MJ นะครับ ที่สั่งซื้อมาทางอินเทอร์เน็ต จะเห็นผลเหมือนที่ดาราเขาใช้กันหรือเปล่านะครับ อ่า นะครับ ก็จะเป็นฝาขาวแบบนี้ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันกับฝาดำกับฝาขาวมันคืออะไรนะครับ ก็ข้างในก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็จะเป็นกระปุก ก็จะเป็นกล่อง MJ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูผลกันว่าการใช้ MJ ที่เขาโฆษณาเนี่ยในอินเทอร์เน็ตนี่มันเชื่อถือได้จริงไหมนะครับ อืม ราคาก็ใช้ได้อยู่นะครับ ก็ลองดูนะครับ เดี๋ยวมารีวิวกันนะครับว่าใช้แล้วจะเป็นอย่างไรนะครับข้างในจะเป็นแบบนี้นะครับ กระปุกก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะรีวิวนะครับ ไม่รู้ว่าจะใช้ได้สักกี่วัน ก็ถือว่า เยอะอยู่ มั้งครับ น่าจะใช้ได้ประมาณสัก เดือนครึ่งไหม ถ้าเกิดเราใช้ประหยัดนะครับ อันนี้ผมก็จะมารีวิวให้ดูว่า ใช้ครีม MJ นะครับ ที่สั่งซื้อมาทางอินเทอร์เน็ต จะเห็นผล เหมือนที่ดาราเขาใช้กันหรือเปล่านะครับ อ่า นะครับ ก็จะเป็นฝาขาวแบบนี้ ผมก็ไม่แน่ใจว่า มันกับฝาดำกับฝาขาวมันคืออะไรนะครับ ก็ข้างในก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็จะเป็นกระปุก ก็จะเป็นกล่อง MJ แบบนี้ นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูผลกันว่าการใช้ MJ ที่เขาโฆษณาเนี่ยในอินเทอร์เน็ตนี่มันเชื่อถือได้จริงไหมนะครับ อืม ราคาก็ ใช้ได้อยู่นะครับ ก็ลองดูนะครับ เดี๋ยวมารีวิวกันนะครับว่า ใช้แล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ ข้างในจะเป็นแบบนี้นะครับ กระปุกก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะ รีวิวนะครับ ไม่รู้ว่าจะใช้ได้สัก กี่วัน ก็ถือว่า เยอะอยู่ มั้งครับ น่าจะใช้ได้ประมาณสัก เดือนครึ่งไหม ถ้าเกิดเราใช้ประหยัดนะครับ อันนี้ผมก็จะมารีวิวให้ดูว่า ใช้ครีม MJ นะครับ ที่สั่งซื้อมาทางอินเทอร์เน็ต จะเห็นผล เหมือนที่ดาราเขาใช้กันหรือเปล่านะครับ อ่า นะครับ ก็จะเป็นฝาขาวแบบนี้ ผมก็ไม่แน่ใจว่า มันกับฝาดำกับฝาขาวมันคืออะไรนะครับ ก็ข้างในก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็จะเป็นกระปุก ก็จะเป็นกล่อง MJ แบบนี้ นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูผลกันว่าการใช้ MJ ที่เขาโฆษณาเนี่ยในอินเทอร์เน็ตนี่มันเชื่อถือได้จริงไหมนะครับ อืม ราคาก็ ใช้ได้อยู่นะครับ ก็ลองดูนะครับ เดี๋ยวมารีวิวกันนะครับว่า ใช้แล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ